วันที่ 26 พฤษภา 2563 ครับ จักแม่นนกบ่แม่นนก เห็นจอบกอดอยู่ ดิ้นดาวดาว นั่งเฝ้าตั้งแต่เช้าจนดากเปียกก็บ่เข้าบ่ติด บัดนี้ไปกินข้าวกลับมาไปติดซ้ำ จักแม่นเป็นจั่งใด เอ้ย เลยบ่ได้ยินเสียงซ้ำ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย โพู้น คันแม่นโตอยู่นี่ก็เสียงใหญ่แล้ววะ ดิ้นพับๆ อยู่พู้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาแนวมาใส่พร้อมบัดนี้ พู้นตัวหนึ่งบินออกแล้ว โอ้ย ว่านกเขาสองตัวตัวนี้ เอา อ้อมไปทางพี้กัน เอาต่ออยู่ข้างป่าวครับ ป่าวน้ำป่าว ทางลงป่าวเพิ่น เดี๋ยวลงมาเบิ่งกันนะ จั่งใด ตัวหนึ่งก็คู่จัดๆ อยู่ทางพุ้น เพชรสุนทรครับ หลังจากถืกแล้วเล่นกลับมาล่าได้อีกแต้มครับผม เดี๋ยวจั่งเบิ่งรูปครับผมว่าเป็นจั่งใด โอเคครับผม